สวัสดีค่ะ วันนี้ว่างนะคะ ก็มาเข้าป่าเก็บเห็ด วันนี้เจอเห็ดเฟฟเฟอริง เฟฟเฟอริงค่ะ ดอกก็ประมาณปานกลาง เมื่อกี้เดินเจอเล็กกว่านี้ นี่ไงเล็กๆ ยังเล็กอยู่เลยค่ะ เฟฟเฟอริงค่ะ เฟฟเฟอริง แกงเห็ด แกงหน่อไม้ใส่ใบย่านางใส่เห็ด ทำซุปก็ได้ค่ะ ซุปแบบฝรั่ง เฟฟเฟอริง ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ โควิดทำงานอาทิตย์ละ 2 วันค่ะ <laughs> มันว่าง เข้าป่าหาเห็ด เพลินไปค่ะ ไม่ต้องเครียด นี่มันกำลังจะขึ้นค่ะ ดอกเล็กๆอยู่เลย ยังเล็กๆ เห็นไหม กำลังขึ้น เข้าป่าเก็บเห็ดไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัย ได้รับอากาศสดชื่น ไม่เสียตังค์ ได้เห็ดกลับบ้านด้วย เข้าเมืองไปซื้อของอาจเสียตังค์ได้ แถมต้องใส่หน้ากากตลอดเวลา อึดอัดค่ะ <laughs> เก็บเห็ดสบายใจ หน้าเห็ดนะคะ ก็เก็บเห็ดไป แล้วเจอกันใหม่นะคะ ตอนนี้ขอตัดเห็ดก่อน สวัสดีค่ะ